พี่ปีพี่ปีบนโอ้ไปอ่อนพ่อใหญ่ทองคำแหม งัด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  ใจสวย ขอกำลังใจจากแม่แม่เอ้ยขอกำลังใจจากแม่แม่นะคะ นี่เราจะไปซ้อมกับเขานะคะไปเข่าฉากสร้างร่วมนะคะเขาเรียกช้างฉากช้างทะเลนะคะ ช้างทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบเชือกนะคะต้องไปรวมกันที่ฉากนี้นะคะ โอ้ เอาสอยข้อไปนั่มค่ะมือนี้ <laughs> กันไว้กันไว้ ลัดไปหลังบ้านไปหาเลือดลักกันเลือดลักไปหรอวะปันนี้ ชายเลิฟออกไปแล้วนะคะชายเลิฟ ไปหาหมูก่อนไปหาหมูก่อน แม่ตายเฝ้าบ้านอยู่นี่ล่ะลูก เดี๋ยวพี่ปีมา นี่เวลาตัวเองออกข้างนอกออกได้นะคะไม่เป็นไรแต่ถ้าแม่ออกไปเมื่อไหร่หนูจะร้องตาม ทุกครั้งนะคะ ถ้าแม่ไม่อยู่นี่โอ้ยหนูกระสับกระส่ายอยู่บ่เป็น เลิศลักไปละเจ้ บ่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียกแสดงว่าไปแล้วนี่หาย บ่แม่นไปพร้อมไส้เลิฟสิ โอ้ยว่าสิมาไปพร้อมกันกับเลือดลักไหมเลือดลักคือหายวะ เลือดลักไปแล้วเลือดลักไปแล้วไปเดี๋ยวกับท่านเพื่อน โอ้โชเฟอร์ ไปเลยลูกพี่ ไปเลยไปเลย เร็วๆ ไปไปตัดหญ้า อืม <laughs>
ช้างนะครับ
ตอนนี้มาถึงแล้วนะคะเพื่อนๆเยอะเลยเลือดลักอยู่บ่องใดเนาะบาดนี้เนาะ หาเบิงแนมหาเบิงเลือดลัก พุ่นพุ่นเลิบละเลิบอยู่น้ำพ่อใหญ่ทองคำพุ่น
ขอให้มาแจ้งมารายงาน
พอยางมาทั้งพี่
นะครับ
เต็ม
มาแจ้งมารายงานตัว
ยางมาทั้งพี่
จะได้เข้าฉาก
ไปเข้าพุ่นพุ่น
แสดงช้าง
ไปหาเลิบ ไปอยู่กับพ่อทองคำ
จริงจังนะครับในเรื่องของกิจกรรมการแสดงต่างๆนะครับ ก็ขอให้จริงจังในเรื่องของการแสดง
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไปเส้นซื้อกันเด้อ
ทั้งนั้นนะครับก็เชื่อได้ช้างจังหวัดสุรินทร์ของเราน่าจะราบรื่น
ตามหาลูกสาวก่อน
ไม่น่าจะมีปัญหาใดๆ
ไปเส้นซื้อค่ะหายลูกสาวหาย
นะครับที่ทำให้เกิด ปัญหาในการดำเนินกิจกรรม
มีปองใดโอ้พุ่นเดเห็นแล้ว
นะครับ
โอ้แสนคุณ
เรามีหน้าที่ในการแสดงเราก็ทำหน้าที่ของเราไป
โอ้ <laughs> พ่อมูแล้วพ่อมูแล้ว
ก็ดูมันมีที่จะต้องแสดง ตัวนี้
โอ้ตักทายกันเนี่ย
นะครับ
หูจักกันตีจังตักทายกันคักแท้ ฮะ หูจักเขาติลูก
วันนี้อาจจะเข้มข้น
โอ้เลิบ
อีก
เลิบไปหยังคือไปอยู่กลางแต่เลิบ
เป็นการลองลอง
เลิบไปเลิบ
นะครับ ก็เป็น กันนะครับก็วิ่งห่วงกันในเรื่องการเตรียมความพร้อมนะครับ
ยันจำลูกบ่ได้ต้องใส่โบเป็นเอกลักษณ์ค่ะ
เช้านี้พรุ่งนี้ พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะครับพรุ่งนี้ไม่มีอ้อย
วิ่งพัดบ่พี่ปีบ่ต้องซ้อมค่ะ
สิบเก้านี้น่าจะงดนะครับส่งแค่
โอ้พอมาหา อันนั้นพี่ขวัญเมืองเหรอ
ไปส่งที่จังหวัดผมก็ต้องตามไปดูที่จังหวัด
พี่ขวัญเมืองนะคะ
นะครับตรงนี้ทุกคนต่างก็มีภารกิจ
โอ้ยตักใต้ผู้เบา
ภารกิจในจุดนี้นะครับในช่วงเช้า
<laughs> พ่อผู้เบาไหม
นะครับเราก็ให้ความร่วมมือกันนะครับ
<laughs> ทักทายผู้เบา เลิบ
ในที่ประชุมที่จังหวัดที่ห่วงกันก็คือกลัวพวกเราออกไปเส้นรถที่
เลิบ <laughs> หมู่จักมาเร็วติ
ในจุดนี้
หมู่จักสายด่วนติ
มือกันด้วยนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ท่านผู้ว่าฝากมานะครับท่านรองผู้ว่าฝากมานะครับ ก็คือในเรื่องของเหล้ายาปลาปิ้งนะครับ ก็เข้าใจกันอยู่นะครับแต่ก็
โอ้ยตักใต้เขาไปทัวร์เลยลูกสาวนี่
ถ้าตอนที่เข้าจังหวัดแล้วนะครับ
<laughs> พูดอะ
ถ้าภาพต่างๆที่แสดงออกนะครับก็ต้องขอความร่วมมือ
แม่บีตินั่น
ด้วย
โอ้ตักใต้แม่บีแม่บี
อะไรต่างๆก็ เว้นได้ก็เว้นนะครับ
<laughs> เอาแม่ตายมานี่หยอกกันคักเลยติ โอ้ติดกันแห้งห้องใส่กันเลยดีใจแห้งได้มาพอมูหลายติ นี่นะคะ
นะครับก็ขอความร่วมมือกันนะครับในเรื่องของเหล้ายาปลาปิ้งอะไรต่างๆนะครับก็ขอความร่วมมือกันจริงๆนะครับ
เสียงร้องเมื่อกี้
เป็นไปได้
เบิ้ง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 ผู้สาวเป็นหยังคือมายืนขวางผู้บ่าวเลิบไว้อยู่คือบ่กินหญ้าให้เขาลูก พุ่นเออทักทายเลิบเบิ้งเลิบเป็นจังไดมื้อนี้ โอ้ย
เรื่องค่าจ้างค่าตอบแทนนะครับ
เลิบไปเลิบ
ใจว่าอาจจะได้ช้าถ้ามีหกวันโดยประมาณ นะครับถ้าได้มาแล้วก็คงจะต้องเร่ง
ตอนนี้ช้างมารวมตัวกันเยอะแล้วนะคะแม่อันจะไปเต้นตื้อแล้วนะ
จ่ายให้ด้วยนะครับ
ใส่เส้นมองไหนมองบุญตี
ปีใหม่กันก่อนนะครับ
เด้
ไปช่วงจะดีกว่าจะดี
หมู่บ้านเส้นอยู่แต่มือนี้ มือนี้บ้านได้ไปเส้น
คงไม่นะครับก็คงไม่นะครับ ก็เห็นใจ ก็เห็นใจกัน
โอ้โหมองไปเลยพี่น้องเอ้ยจ้างหลายคักจ้ะวะ
ส่วนนี้นะครับ
ตื่นเต้นน้ำลูกสาว
เราคือ
ยืนเป็นจุ้มเป็นจุ้มนะคะ ยืนเป็นจุไผจุมันนะคะ
แล้ว ก็
อันนี้อันนี้คือช้างหน่อยเด้อค่ะนี่หมูลูกพอทองคำมาเลี้ยงลูกหน่อย
ได้ช้างไม่
<laughs> พอทองคำกับแม่บีกับพี่ขวัญเมืองมาเลี้ยงลูกหน่อย
ในส่วนของอ้อยก็กระจายกันอยู่
ป้าดพ่อหมูหลายบ่อยากกินหอดหญ้าหอดอ้อย
กระจายกันอยู่ในช่วงนี้
ตื่นเต้นแห้ง ต้องขออภัยนะคะที่พ่อเสมต้องนั่งไว้บนหลังนะคะไม่นั่งไม่ได้นะคะ สิไปไส
ไม่วางกันไปก่อน
โอ้ ไปอยู่กันเลิศลากคุณลูก เออ
อ้าวไปนั่งเลย อ่า ไปไปไปสู้กับช้างสองตัว
โอ้ออกหน้าหมูเลยว่ะ <laughs> ฮะ
อุ้มไทย
เออ เน็บง่าไว้อะโหลดเนาะพ่อใหญ่ต้องข้ามเอ้ยย่านแต่เขาได้กินเนาะ
โอ้ยยกมือ
ให้เขากินน้ำเน่คือเน็บง่าไว้คักแท้ เออ โอ้ ยืนจุ่มกันแล้วนะคะยืนจุ่มกันแล้ว
ขออนุญาตนะครับเช็คชื่อนะครับผมก็จะอ่านชื่อนะครับท่านใดที่นะครับนำช้างมานะครับก็ยกมือนะครับท่านใดที่ไม่ได้นำช้างมาก็นะครับไม่ต้องยกมือแทนเพื่อนนะครับ
เด็กน้อย เออเดี๋ยวเดี๋ยวสิไปแจ้งเพิ่นอยู่ เอาหมู่บ้านโตบ่ได้มาลงซื้อติคัน บ่หมู่บ้านได้มาลงบ่นั่นแหม ลงอยู่บ่ทันได้ไปลง เดี๋ยวไปลงซื้อก่อนค่ะ โอ้ พ่อหนุ่มเสกเรามาแล้วสามรอเลยบัดนี้ สามกษัตริย์นะคะหนุ่มหล่อ สามเชือกเบยพี่ปีคือได้ไปอยู่ใกล้พ่อใหญ่ทองคำล่ะ โอ้ <laughs> ฟังซื้อควันเอาเด้อ <laughs> เลิฟคือหันตูดให้หมู ฮะ โอ้หยาดลอยก็เลิศลักใส่แม่ไพ่อยู่ใส่ โอ้แม่ไพ่ไปเอารถมาใส่อ้อย <laughs> ต้องพ่อเสมต้องได้นั่งไว้นะคะไม่งั้นน้องไม่รู้จักอยู่นะคะอยู่บ่เป็นนะคะก็สิย่างนะคะก็จะเดิน ฉายาสาวขาเราะขาเราะ พี่ปีพี่ปีบนโอ้ไปอ่อนพ่อใหญ่ทองคำแหม คือมาอ่อนคักอ่อนแน่แต่อีหลาไปอ่อนพ่อใหญ่ทองคำแหม เออ เป็นลูกพ่อใหญ่ทองคำโลดซะเป็นลูกบุญธรรมเลย สุพจน์ได้ละบัดนี้ <laughs> เออ หลายพายหลายพายหลายพดสิ หลายคำหลายพดโอ้ยเนาะ กลุ่มบุญยังบ่ทันมา ตอนนี้กำลังเช็คชื่ออยู่นะคะตอนนี้นะคะ แสนคูณกับปลากระแยง เยอะแยะเลยเยอะแยะเลย บัวบานอยู่สุรินทร์ <laughs> บัวบานไปถ่าอยู่พุ่นแล้ว รถลักอยู่พี่ เตี้ยโพดเพิ่นเลยแนมบ่เห็นมือ โอ้นี่ทองคำแท้เลยนี่ <laughs> สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณมากๆนะคะ อย่าลืมนะคะหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจนะคะ เดี๋ยวติดตามกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าจ้า บ๊ายบายจ้า